คนที่เกิดนักษัตริย์ระกาปีไก่พลังธาตุโลหะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนขานพลังไม้ธาตุไฟ พลังธาตุของเดือนขัดแย้งกับพลังธาตุประจำตัวคนปีไก่ ทำให้ในเดือนนี้ จะมีเหตุการณ์ที่สร้างความสับสนวุ่นวาย อาจมีเรื่องอึดอัดใจ การดำเนินชีวิตติดขัด อาจถูกใส่ร้ายนินทา หรือถูกกลั่นแกล้ง ในเดือนนี้คนปีไก่ควรงดเว้นการเข้าไปยุ่ง หรือวุ่นวายกับเรื่องของคนอื่น การพูดมากหรือจู้จี้จุกจิก ไม่เป็นผลดีกับคนปีไก่ แต่ในเดือนนี้คนปีไก่ก็อาจจะมีโชคลาภอยู่บ้าง เพราะพลังธาตุโลหะในดวงที่ได้โชคลาภจากเดือนธาตุไม้ และคนปีไก่ยังเป็นนักษัตริย์คู่หะกับปีมะโรง จึงได้รับความคุ้มครองป้องภัย ด้านการงาน ทำงานให้มีสติและรอบคอบ ระวังความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ จะส่งผลเสียบานปลาย หากค้าขายเอาใจใส่ดูแลลูกค้าให้ดี ระวังคำพูด ด้านการเงิน ราบรื่นดีมีใช้จ่าย ด้านความรัก พูดให้น้อย ฟังให้มาก อย่าทำอะไรโดยการใช้อารมณ์ ด้านสุขภาพแข็งแรงดี แนะนำให้คนปีไก่ สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำ เพราะพลังธาตุน้ำจะปรามธาตุไฟ และประนีประนอมกับธาตุไม้ ซึ่งจะช่วยให้คนปีไก่ ผ่านพ้นอุปสรรค มีความคล่องตัวทางด้านการงาน การเงิน และสุขภาพดีขึ้นครับ